สวัสดีค่ะ เมนูนี้ป้าเห็นเขาทำขายกันแล้วดูขายดีขายดีเดี๋ยวเรามาลองทำกันบ้างดีกว่าค่ะ มาดูกันว่า 1 ไม้ต้นทุนจะอยู่ที่กี่บาทไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย นำชะอมมา เด็ด หั่นล้างให้เรียบร้อยเตรียมไว้เลยนะจ๊ะ ชะอมวันนี้ป้าได้มามัดละ 20 บาทจากตลาดกุณฑรบางพลีนะ ถ้าอยากให้หลากหลายอาจจะเตรียมพวกเห็ดเข็มทองหรือว่าดอกสโหน่แบบนี้ไว้ด้วยก็ได้จ้า แล้วแต่ชอบปรับเอาเลย เริ่มต้นนำไข่ไก่มาตอกใส่ชาม วันนี้ป้าใช้ไข่ไก่เบอร์ 2 เหมือนเดิมแต่ใช้เบอร์อื่นก็ได้ เดี๋ยวป้าจะตอกไข่มาทำ10 ฟองก่อนนะ ถ้าใช้ไข่ไก่เบอร์ 2 10 ฟองเนี่ยจะสามารถทำไข่ชะอมเสียบไม้ได้ประมาณ 10-11 ไม้ ใส่ชะอมลงไป อันนี้ป้าใส่ไปประมาณ 90 กรัม น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ ถ้าไม่อยากใส่น้ำปลาใช้เป็นพวกซอสปรุงรสก็ได้ ตีไข่กับชะอมให้เข้ากัน ตัวชะอมเนี่ยเราสามารถปรับใส่มากขึ้นหรือน้อยลงก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ สำหรับไม้เสียบแนะนำให้ใช้ไม้ที่มีความยาว 10 นิ้วนะ ตามตลาดทั่วไปมีขาย เครื่องที่ใช้วันนี้เป็นเตาไข่นกกระทาเสียบไม้เหมือนเดิมนะจ๊ะ ตาม Shopee Lazada มีขาย ราคารวมทุกอย่างตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 2,000 นิดๆได้ค่ะ ยังไงเดี๋ยวป้าใส่ลิงก์ไว้ให้อีกทีในช่องคอมเมนต์นะจ๊ะ เปิดเตาใส่น้ำมันพืชลงไป น้ำมันพืชอันนี้ป้าใช้เป็นน้ำมันปาล์ม วางไม้ลงไปในแนวร่องของเขา ตักไข่ใส่ลงไปในหลุมแต่ละหลุม แต่ถ้ารู้สึกว่ามันช้าไปเทราดลงไปแบบนี้เลยจ้า เกลี่ยเกลี่ยไข่ให้กระจายตัวให้ทั่ว ทอดทอดไปถ้ารู้สึกว่าน้ำมันน้อยเกินไป เติมน้ำมันพืชเพิ่มลงไปได้ แล้วทีนี้เมื่อไข่เริ่มสุกพอที่จะพลิกกลับด้านได้ ใช้มีดตัดกรีดแบ่งไข่แต่ละไม้ให้แยกออกจากกัน จับที่ไม้ยกขึ้นแล้วก็พลิกกลับด้าน ตอนทำให้สังเกตดูนะว่าเตาเราเนี่ยจุดไหนมันได้รับความร้อนมากกว่าจุดอื่น ก็ให้เริ่มพลิกจากตรงนั้นก่อน ทอดไปเรื่อยๆจนกระทั่งไข่สุกดี ก็ยกขึ้นวางพักผึ่งบนตะแกรง เวลามีคนมาซื้อก็เอาใส่ถุง ดูจากคนที่เขาทำขายหลังจากทอดไข่สุกแล้ว ใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว เขาจะเอาเหมือนซอสปรุงรสหรือแม็กกี้อะค่ะ ใส่ฟอกกี้แล้วก็ฉีดฉีดฉีดที่ไข่ โรยพริกไทยแล้วก็ให้ลูกค้าได้เลย แต่ว่าอันนี้ป้าไม่มีฟอกกี้นะ ขอหยดจากขวดเลยแล้วกัน นี่อันนี้เป็นไข่เจียวดอกสโหน่ป้าว่าก็สีสวยดีไปอีกแบบนะคะ เดี๋ยวถัดมามาดูในส่วนของต้นทุนวัตถุดิบกัน ต้นทุนวัตถุดิบในกรณีที่ใช้ไข่ 10 ฟองเท่ากับป้านะ ไข่ 10 ฟอง 41 บาท ชะอมตีไปว่าใช้ 1 กรัมเลยนะคะ 20 บาท ไม้เสียบ 10 อัน 2 บาท 50 สตางค์ น้ำปลา 1 บาท น้ำมัน 5 บาท รวม 69 บาท 50 สตางค์ ไข่ 10 ฟองทำได้ 10 ถึง 11 ไม้ เดี๋ยวตีไปว่าทำได้ 10 ไม้นะคะ ถ้าทำได้ 10 ไม้ ต้นทุนวัตถุดิบต่อไม้จะอยู่ที่ 6 บาท 95 สตางค์ เหมือนเดิมค่ะ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่ายังไม่ได้คิดให้นะ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟ ค่าถุงค่าซอส ค่าพริกไทยอะไรพวกนี้นะจ๊ะ ราคาขายขายกี่บาทดี ถ้าเป็นป้าป้าจะขายที่ไม้ละ 15 ถึง 20 บาทค่ะ ขายแพงนะป้าไม่น่าจะเกินไม้ละ 10 บาท ถ้าขายไม้ละ 10 บาทมันจะไม่ได้กำไรนะคะ จะไม่คุ้มค่าเหนื่อยเด้อ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีจ้า ลืมบอกไปอีกข้อนึง ถ้าอยากให้ไข่อีกด้านนูนเป็นลูกกลมๆแบบฝั่งนี้ ต้องรีบพลิกกลับด้านตอนที่ไข่สุกน้อยกว่านี้เป็นน้ำมากกว่านี้นะคะ ซึ่งป้าพลิกกลับด้านตอนนั้นไม่ได้อะมันยากไปป้ามือใหม่ ไปจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ